สวัสดีค่ะ วันนี้เนยจะมารีวิวโกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือสาขารังสิตคลองสามค่ะ ร้านโกบอยนะคะ เป็นร้านประจำของเนยกับแฟนเลยค่ะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่เนี่ยข้นมากๆ แล้วเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย แต่ถ้าใครชอบรสจัดจ้าน ก็ปรุงตามแบบของตัวเองได้เลยไม่ว่ากัน แล้วทางร้านก็มีบริการผักสดฟรีด้วย เป็นถั่วงอกกับผักโหระพา เนยกับแฟนแอบเติมไปสองรอบ วันนั้นที่เนยไปนะคะ เนยไปช่วงเช้าค่ะ น่าจะเป็นเจ้าแรกของวันเลยแหละ เช้ามาก เลยยังดูว่าที่ร้านเนี่ยยังไม่ค่อยมีคน แต่ถ้าไปเจอตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ย อื้อหือ คนเยอะมากเลยแหละขอบอก เพราะว่าร้านนี้เขาอร่อยจริงๆ การไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกข้นๆแบบนี้ เนยก็ไม่พลาดที่จะสั่งเมนูตับหมกนะคะ ตับหมกที่นี่นะคะ หวานไม่ขมไม่คาว บ่งบอกถึงวัตถุดิบที่ดีค่ะ มาพูดถึงที่จอดรถนะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าโกบอยสาขานี้ก็มีที่จอดรถยนต์ค่ะ ที่จอดรถเนี่ยมีทั้งสองอย่างเลย ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดทางหน้าร้านได้เลย ส่วนรถยนต์เนี่ยมีที่จอดทางหลังร้านนะคะ แล้วก็เดินเข้าทางหลังร้านได้เลย ไม่ต้องอ้อมไกล ก๋วยเตี๋ยวโกบอยในรังสิตคลองสามมีสองสาขานะคะ เผื่อใครจะยังไม่รู้ อีกสาขาหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในตลาดพาเจริญนะคะ ใกล้ๆกับบิ๊กซีคลองสามค่ะ แต่ว่าสาขาที่เนยมารีวิววันนี้จะเป็นสาขาปากคลองนะคะ ปากทางเข้าคลองสามค่ะ ฝั่งธัญบุรีนะ มีใครเป็นเหมือนเนยกับแฟนไหม นึกอะไรไม่ออกก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยว กินได้ทุกวันไม่เบื่อเลยหรือไง เนยฝากทุกคนกดติดตามเนยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook TikTok หรือว่า YouTube นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนยทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีร้านดีๆแนะนำนะ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ ถ้าไม่ไกลเกินไปเนี่ยเนยไปแน่นอน วันนั้นนะคะ เนยกับแฟนนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวไปทั้งหมด แปด ถ้วย แคบหมูอีกหนึ่งห่อ น้ำอัดลมหนึ่งขวด แล้วก็น้ำแข็งเปล่าสองแก้วนะคะ จ่ายไปทั้งหมดเนี่ยแค่หนึ่งร้อยแปดสิบสามบาท เออ ดีอะ ราคานี้ดีนะ อิ่มแบบจุกๆ แต่ไม่ถึงสองร้อยอะทุกคน สำหรับใครนะคะที่เป็นคอก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำตกข้นๆเนี่ย โกบอยก๋วยเตี๋ยวเรือก็เป็นหนึ่งในร้านที่เนยว่าไม่ควรพลาดนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปว่าเนยจะมานำเสนออะไรดีๆให้ทุกคนได้ชมอีก สำหรับวันนี้เนยต้องขอตัว แพะไปทีหลัง เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ